กองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้นำคณะกำลังพลของราชอาณาจักรกัมพูชาไปศึกษาดูงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีของการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ พลตรีวินวิจิตรวาทการผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำคณะกำลังพลของกองทัพราชอาณาจักรกัมพูชาจำนวน สิบสี่ นายที่เข้าร่วมการฝึกอบรมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรุ่นที่ แปด ไปลงพื้นที่ค่ะเพื่อศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามและที่กองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลท่าถ่านอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สำหรับการลงพื้นที่ศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะมุ่งเน้นให้ทุกคนได้มาสัมผัสถึงองค์ความรู้ในเชิงปฏิบัติจริงตามแนวทางพระราชดำริค่ะทั้งในด้านของการอนุรักษ์ดินและน้ำผ่านการปลูกหญ้าแฝกการผลิตน้ำหมักชีวภาพเพื่อการเกษตรอินทรีย์ตลอดจนการศึกษากระบวนการผลิตน้ำเชื้อโคแช่แข็งและการผสมเทียมด้วยค่ะเพื่อเป็นการพัฒนาปศุสัตว์อย่างยั่งยืนโดยที่หัวใจสำคัญของการศึกษาดูงานในครั้งนี้คือการถ่ายทอดแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเน้นไปถึงการพึ่งพาตนเองการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ เพื่อให้กำลังพลกองทัพราชอาณาจักรกัมพูชานั้นสามารถนำความรู้นี้กลับไปประยุกต์ใช้ไปขยายผลในประเทศของตนเองส่งต่อคุณค่าของศาสตร์พระราชาออกสู่ภูมิภาคได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะ